สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ น้องมะลิยาใจ podcast ที่จะมาเป็นเพื่อน เป็นกำลังใจ และเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนที่กำลังมองหาหนทางที่จะก้าวต่อไปค่ะ
ความรักที่เงียบงันและพื้นที่ว่างที่โอบกอด มีใครเคยรู้สึกไหมคะ ว่าในห้วงเวลาที่ความรักเข้าสู่ช่วงแห่งความเงียบงัน เรามักจะรู้สึกหวาดกลัว และตั้งคำถามว่า ความเงียบนี้คือสัญญาณของห่างเหินใช่ไหม ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยผ่านความร้อนแรงของรักแรก ความตื่นเต้นของการค้นพบ และแน่นอนว่าความเจ็บปวดของสูญเสียมาแล้ว เราเข้าใจดีว่าทำไมเราถึงโหยหาเสียงดัง ๆ ของการยืนยันตัวตน และการแสดงออกความรักที่ฉูดฉาด เพราะสังคมสอนให้เราวัดค่าความรักด้วยจำนวนของดอกไม้ ข้อความในโลกออนไลน์ หรือการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับความรักที่แท้จริงและยืนยงนั้น กลับซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า และบทสนทนาที่เงียบงัน ความรักที่เติบโตเต็มที่เป็นเหมือนบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว มันไม่ได้ต้องการการปรับปรุงใหญ่โตทุกปีอีกต่อไป เราไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่าเรามั่นคง แต่เรารู้ในใจว่าเสาเข็มที่เราลงไว้นั้นแข็งแรง มันคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ความเงียบเข้ามาโอบกอด โดยไม่พยายามเติมเต็มมันด้วยความเร่งรีบ หรือความกังวล ในช่วงแรก ๆ ของความสัมพันธ์ เราจะกลัวความเงียบมาก เพราะเราตีความว่าความเงียบเท่ากับความไม่สนใจ ความไม่สบายใจ หรือการขาดการสื่อสาร เราพยายามหาคำพูดดีๆ เพื่อทำให้บรรยากาศคึกคักตลอดเวลา แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อรากของความไว้วางใจหยั่งลึก การอยู่ร่วมกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ต่างหากที่เป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงของการเป็นที่รัก เราทุกคนต่างมีความต้องการพื้นที่ส่วนตัวที่เรียกว่าพื้นที่สีเทา พื้นที่ที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ พื้นที่ที่เราไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากแสดงบทบาทใด ๆ ความรักที่สมบูรณ์จึงไม่ได้อยู่ที่การรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจนไร้ร่องรอยของการหายใจ แต่การยอมรับในความแตกต่าง แล้วเว้นช่องว่างให้อีกฝ่ายได้เติบโตในแบบของตัวเอง การให้พื้นที่ว่างนี้ไม่ใช่การผลักไส แต่คือการให้เกียรติอย่างลึกซึ้ง มันคือการเข้าใจว่าการที่เขาต้องการเวลาอยู่คนเดียวเพื่อชาร์จพลัง เพื่อทบทวนตัวเองนั้น ไม่ใช่เรื่องของการไม่รักเรา แต่มันคือการรักตัวเองอย่างเพียงพอ เพื่อที่จะกลับมารักเราได้อย่างเต็มที่ และเมื่อเราสามารถอยู่ข้างๆใครสักคน โดยไม่รู้สึกว่าต้องคอยควบคุม หรือเรียกร้องความสนใจจากเขาทุกวินาที นั่นแหละคือความสงบสุขที่ความรักมอบให้ ลองมองไปรอบๆตัวเรา เราจะเห็นตัวอย่างมากมายของความรักที่เงียบงันที่แข็งแกร่งที่สุด ขอเล่าเรื่องของลุงมานกับป้าแสงที่เปิดร้านกาแฟโบราณเล็กๆ ท้ายซอยบ้านเรา ทั้งสองคนแต่งงานกันมาเกิน 50 ปีแล้ว ในแต่ละวันเราแทบไม่ได้ยินลุงกับป้าพูดคุยกันด้วยถ้อยคำหวานซึ้งใด ๆ เลย ลุงมานจะยืนชงกาแฟอยู่หน้าร้าน ป้าแสงจะนั่งห่อขนมปังอยู่ด้านใน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองในความเงียบ แต่ถ้าเราสังเกตให้ดี เราจะเห็นการสื่อสารที่ซ่อนอยู่ในกิจวัตรที่สม่ำเสมอ ทุกเช้า ลุงมานจะชงโอวัลตินสูตรพิเศษใส่แก้วใบเดิมที่ป้าแสงใช้มาตั้งแต่สมัยสาวๆ โดยที่ป้าแสงไม่ต้องร้องขอ และทุกบ่ายป้าแสงจะเตรียมผ้าเย็นผืนเล็ก วางไว้ข้างเครื่องชงกาแฟ เพื่อซับเหงื่อให้ลุงมาน รู้จังหวะไหนที่ลุงมานเริ่มไอเบาๆ ป้าแสงจะรินน้ำขิงอุ่นๆ มาวางให้ทันที นี่คือความรักที่ไม่ได้ใช้คำพูดมาเป็นตัวนำ แต่ใช้ความเข้าใจในธรรมชาติและชีวิตของอีกคนมาเป็นตัวขับเคลื่อน พวกเขาไม่เคยต้องแสดงออกถึงความรักแบบโจ่งแจ้ง เพราะการมีอยู่ของกันและกันในทุกวัน คือการประกาศความรักที่ใหญ่ที่สุดและจริงใจที่สุดแล้วสำหรับคนทั้งสอง ความเงียบไม่ใช่ช่องว่างที่น่ากลัว แต่คือผืนผ้าใบที่พวกเขาวาดภาพชีวิตร่วมกัน เราจะเรียนรู้ที่จะรักความเงียบและพื้นที่ว่างนี้ได้อย่างไร เคล็ดลับคือการฝึกฝนศิลปะแห่งการสังเกต การอยู่ในปัจจุบันขณะ และลดความคาดหวังในเรื่องของความหวือหวาลงมาบ้าง ให้ลองใช้ช่วงเวลาแห่งความเงียบงันนั้น เป็นโอกาสในการมองความรักด้วยเลนส์ที่ต่างออกไป แทนที่จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังห่างเหิน ให้ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นการรับรู้ถึงความสบายใจที่เขามอบให้ ลองสังเกตการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เช่น การที่เขาจัดของใช้ส่วนตัวของเราไว้ในที่ที่หยิบง่ายเสมอ การที่เราไม่ต้องอธิบายความเหนื่อยล้าของเราในวันที่แย่ที่สุด แต่เขาก็รู้ว่าควรจะปลีกตัวไปเงียบๆ เพื่อให้เราได้พักผ่อน หรือแค่การนั่งอยู่ข้างๆกันในขณะที่ต่างคนต่างอ่านหนังสือหรือทำงานของตัวเอง โดยที่ในใจไม่รู้สึกโดดเดี่ยว การให้พื้นที่ว่างในการเติบโตยังหมายถึงการให้อิสระในการเป็นผู้ที่ไม่สมบูรณ์แบบด้วย เมื่อเราอนุญาตให้ความรักมีพื้นที่ว่าง มันก็จะมีที่สำหรับความผิดพลาดและข้อบกพร่องเล็กๆ น้อยๆ เราไม่ต้องพยายามแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น เราเพียงแค่ต้องอยู่ตรงนั้น เป็นรากที่มั่นคง เป็นที่พักพิง ที่รู้ว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน เมื่อกลับมาถึงจุดนี้แล้ว ก็จะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง จงจำไว้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง หรือแสงสีที่จ้าที่สุด แต่มันอยู่ที่ความคงทน ความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกที่แท้จริง และที่สำคัญคือความสามารถในการอยู่ร่วมกันในความเงียบงันได้อย่างมีความสุข หากวันนี้ความรักของคุณเข้าสู่ช่วงที่สงบเงียบลงไปแล้ว ไม่ต้องกังวล ความเงียบนี้ไม่ได้เป็นศัตรู แต่เป็นเพื่อนเก่าที่นำความสงบมาให้ จงเรียนรู้ที่จะฟังเสียงที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ เสียงที่บอกว่าฉันสบายดี และฉันก็รู้ว่าเธอก็สบายดี เสียงที่บอกว่าฉันอยู่ที่นี่เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และเสียงที่กระซิบบอกว่าการมีอยู่ของเธอคนเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับให้ชีวิตของฉันสมบูรณ์ ความรักที่เงียบงันคือความรักที่บรรลุวุฒิภาวะแล้ว มันคือความรักที่พิสูจน์ตัวเองแล้วด้วยกาลเวลาและประสบการณ์ ขอให้ทุกคนค้นพบความอบอุ่นในพื้นที่ว่างนั้นนะคะ เพราะนั่นคือสัญญาณว่ารากของคุณกำลังแข็งแรง และชีวิตรักของคุณกำลังยืนยงอย่างแท้จริง ในวันที่สายลมพัดเอื่อยๆ ความรู้สึกที่เปราะบางของเรา มักจะมองหาที่พักพิง มองหาใครสักคนที่เข้าใจ เหมือนหยดน้ำค้างใสๆที่เกาะอยู่บนใยแมงมุมยามเช้า แม้จะบอบบาง แต่ก็สะท้อนแสงอาทิตย์ได้งดงาม เราทุกคนต่างตามหาความรักในแบบของเราเอง บางครั้งก็เป็นความรักที่ร้อนแรงราวกับไฟ บางครั้งก็เป็นความรักที่สงบนิ่งราวกับสายน้ำ แต่ลึกๆลงไปแล้ว สิ่งที่เราต้องการจริงๆ อาจจะไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นความรักที่จริงแท้ ความรักที่ยอมให้เราได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ความรักที่โอบกอดรอยร้าวในหัวใจของเราได้โดยไม่ตัดสิน ความรักมันช่างน่าอัศจรรย์และซับซ้อนในคราวเดียวกันใช่ไหมคะ เรามักจะเริ่มต้นด้วยภาพฝันสวยงาม วาดหวังถึงเจ้าชายเจ้าหญิง นึกถึงช่วงเวลาที่โลกเป็นสีชมพู และทุกอย่างดูเหมือนจะง่ายดายไปหมด เราเชื่อว่าความรักคือคำตอบของทุกสิ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเราได้ก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น เราก็เริ่มเรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป มันมีวันที่เหนื่อยล้า วันที่เข้าใจผิด วันที่ต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง วันที่น้ำตาไหลอาบแก้มเพราะความเสียใจ หรือแม้แต่ความผิดหวังในตัวคนรับ หรือในตัวเราเอง แต่รู้ไหมคะ สิ่งมหัศจรรย์ของความรักที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่เป็นการเติบโตไปพร้อมกับมันต่างหาก เราเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่กลัวความเจ็บปวดในความรักมากเหลือเกิน กลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวการไม่เป็นที่รัก กลัวการที่หัวใจต้องแหลกสลายอีกครั้ง จนบางครั้งเราก็สร้างกำแพงหนาเตอะขึ้นมาปกป้องตัวเอง ไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้เกินไป ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกที่อ่อนแอที่สุดของเราออกไป เพราะคิดว่านั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะปกป้องหัวใจ แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราได้พบกับความรักที่จริงใจ ความรักที่ไม่เร่งรีบ ไม่เร่งรัด และพร้อมที่จะรอคอย ให้เราก้าวข้ามผ่านกำแพงนั้นไปได้ด้วยตัวของเราเอง เราจึงได้เรียนรู้ว่าการเปิดใจยอมรับความเปราะบางของตัวเองต่างหาก คือจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็งที่แท้จริง คนรักของเราไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของเราทั้งหมด แต่เขาเข้ามาเพื่อเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เราเห็นทั้งความสวยงาม และรอยตำหนิเล็กๆ น้อยๆ ในตัวเรา และที่สำคัญที่สุดคือ เขาเข้ามาเพื่อจับมือเราก้าวเดินไปข้างหน้า และเรียนรู้ที่จะรักทั้งส่วนที่เราสมบูรณ์แบบ และส่วนที่เราไม่สมบูรณ์แบบ เรื่องราวของพี่สาวคนหนึ่งที่เราสนิทด้วย สอนบทเรียนนี้ให้เราได้อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ พี่สาวคนนี้เคยมีประสบการณ์ความรักที่ค่อนข้างบอบช้ำในวัยสาวทำให้เธอเป็นคนที่ไม่กล้าไว้ใจใคร ไม่กล้าที่จะปล่อยให้ตัวเองมีความสุขกับความรักแบบเต็มที่ เธออยู่กับคนรักมาหลายปี แต่ก็ไม่เคยกล้าที่จะเปิดเผยความฝันที่ลึกที่สุดในใจของเธอออกมาให้เขาได้รับรู้เลย เธอมีความฝันอยากจะทำร้านขนมเล็กๆ ที่เป็นของตัวเองมาตั้งแต่เด็ก แต่เธอเก็บงำความฝันนี้ไว้ เพราะกลัวว่ามันจะดูไม่จริงใจ กลัวว่าคนรักจะไม่สนับสนุน หรือกลัวแม้กระทั่งความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้น วันหนึ่ง เมื่อแฟนของเธอสังเกตเห็นว่าช่วงหลังๆมานี้ พี่สาวของเราดูไม่มีความสุขกับงานที่ทำอยู่ เขาไม่ได้ถามเซ้าซี้ แต่เขาสังเกตเห็นหนังสือสูตรขนมที่เธอแอบซ่อนไว้ใต้เตียง เขาเลือกที่จะไม่พูดอะไรในตอนนั้น แต่กลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สทำขนมสำหรับผู้เริ่มต้นเล็กๆ แล้วนำมาวางไว้บนโต๊ะอาหารเช้าให้พี่สาวได้เห็นเอง ในกระดาษโน้ตเล็กๆ แปะอยู่เขียนว่า บางทีการได้ทำในสิ่งที่รักอาจจะทำให้เรายิ้มได้กว้างกว่าเดิมนะ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆคิดดู พี่สาวเล่าให้เราฟังว่าในวันนั้น เธอรู้สึกเหมือนกำแพงในใจที่สร้างมาตลอดหลายปี พังทลายลง เธอรู้สึกเหมือนคนรักของเธอไม่ได้มองแค่สิ่งที่เธอแสดงออกภายนอก แต่เขามองทะลุไปถึงความปรารถนาที่ซ่อนลึกอยู่ข้างใน และที่สำคัญที่สุดคือ เขาเชื่อมั่นในตัวเธอมากกว่าที่เธอเชื่อมั่นในตัวเองเสียอีก นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่สาวก็เริ่มลงเรียนทำขนมทีละนิดทีละหน่อย แฟนของเธอก็เป็นกำลังใจให้เสมอ บางครั้งก็ช่วยเธอล้างอุปกรณ์ทำความสะอาดครัวหลังเธอซ้อมทำขนมจนดึกดื่น เขายอมเสียสละเวลาส่วนตัวของเขา เพื่ออยู่เคียงข้างความฝันของเธอ ซึ่งเป็นความฝันที่เธอเองยังไม่กล้าที่จะหยิบมันขึ้นมาแตะต้องเลยด้วยซ้ำ นั่นแหละค่ะ คือความรักที่แท้จริงในมุมมองของเรา ความรักที่ไม่ได้ต้องการแค่ความสุขในวันนี้ แต่เป็นความรักที่อยากเห็นอีกฝ่ายเติบโตไปในแบบที่ดีที่สุดของตัวเอง ความรักที่โอบกอดความฝัน ความกลัว และทุกเสียดเสี้ยวของจิตวิญญาณของเราไว้ด้วยความเข้าใจ ความรักที่ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด แต่พร้อมที่จะร่วมเดินทางไปพร้อมกับเรา ไม่ว่าจะต้องเจอกับพายุฝน หรือแสงแดดจ้า เพื่อให้ความรักของเราเบ่งบานไปในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้ากับความรัก หรือกำลังมองหาความรัก เราอยากให้คุณลองมองเข้าไปในความสัมพันธ์ของคุณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มองช่วงเวลาเล็กๆ ที่คนรักของคุณแสดงความเข้าใจในตัวคุณอย่างไม่มีเงื่อนไข ลองมองหาการกระทำที่เขาทำเพื่อสนับสนุนความฝันของคุณ หรือเป็นคนที่อยู่เคียงข้างในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด และถ้าคุณยังไม่ได้พบเจอความรักแบบนั้น ก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เพราะความรักที่จริงแท้ มันเริ่มต้นจากการที่เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ กล้าที่จะเปิดเผยความเปราะบางของเราออกไปอย่างหมดเปลือก โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่คุณได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน รักในทุกด้านที่คุณเป็น รักในทุกประสบการณ์ที่คุณผ่านมา เพราะเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้ว คุณก็จะสามารถเปิดใจรับความรักที่งดงามจากคนอื่นได้อย่างไม่มีข้อจำกัด และเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณพบเจอ และรักษาความรักที่แท้จริงไว้ได้ก็คือ 1. จงเป็นผู้ฟังที่ดี ไม่ใช่แค่ฟังด้วยหู แต่ฟังด้วยหัวใจ พยายามเข้าใจความต้องการ และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของคนรัก 2. จงกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณออกไป แม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่คุณคิดว่าไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม เพราะความรักที่แท้จริงจะโอบกอดทุกส่วนของคุณไว้ได้ 3. ให้พื้นที่ให้อีกฝ่ายได้เติบโตในแบบของเขาเอง และคุณเองก็ต้องมีพื้นที่ในการเติบโตเช่นกัน เพราะความรักที่แข็งแรงคือการที่เราได้เติบโตไปพร้อมๆกัน แต่ก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองได้ 4. สร้างช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่ดีร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไป แค่การได้ใช้เวลาเล็กๆ น้อยๆ ร่วมกันในแต่ละวัน เช่น การจิบกาแฟยามเช้าด้วยกัน หรือการคุยกันก่อนนอน ก็สามารถสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งได้ และ 5. อย่าหยุดที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับความรัก และเกี่ยวกับตัวเอง เพราะความรักคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเราทุกคนก็กำลังเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันเสมอ ในท้ายที่สุดแล้ว ความรักอาจจะไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ หรือการหาคนที่เติมเต็มทุกสิ่งที่เราขาดหายไป แต่ความรักคือการที่เราได้พบเจอใครบางคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเรา ในวันที่เรายังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าตัวเรามีคุณค่าอะไร ความรักคือการที่เราได้เติบโต ได้เรียนรู้ ได้เยียวยาบาดแผลเก่าๆ และได้สร้างเรื่องราวใหม่ๆที่งดงามร่วมกัน ความรักคือพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะกลับมาได้เสมอ ไม่ว่าข้างนอกจะเจอเรื่องราวที่โหดร้ายแค่ไหน ขอให้คุณทุกคนได้พบเจอความรักที่โอบกอดทุกส่วนของคุณได้อย่างแท้จริง และได้เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์นั้นนะคะ เพราะคุณคู่ควรกับความรักที่งดงามเสมอ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ณจุดไหนของเส้นทางความรัก ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง และในพลังของความรักที่แท้จริง ที่พร้อมจะหล่อเลี้ยงหัวใจของคุณให้เบ่งบานอยู่เสมอค่ะ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกคุ้นเคย ที่เรามักจะวาดภาพความรักไว้ในใจ ภาพที่สมบูรณ์แบบราวกับเทพนิยาย ไร้รอยขีดข่วน ไร้ซึ่งความผิดหวัง เป็นความรักที่เข้ามาเติมเต็มทุกช่องว่างในหัวใจให้เต็มเปี่ยม แต่ในชีวิตจริงแล้ว ฉันเชื่อว่าพวกเราหลายคน โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราๆ คงเคยสัมผัสกับอีกด้านหนึ่งของความรัก ด้านที่ซับซ้อน ยุ่งเหยิง บางครั้งก็เจ็บปวดเสียจนไม่อยากเชื่อ ว่าหัวใจที่เคยพองโตจะบอบช้ำได้ถึงเพียงนี้ แต่กระนั้นสิ่งที่น่าประหลาดใจคือ เมื่อผ่านพ้นความเจ็บปวดเหล่านั้นมาได้ เรากลับได้พบว่า ความรักที่แท้จริง อาจไม่ใช่สิ่งที่เราจินตนาการไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม แต่มันคือสิ่งที่มีชีวิต มีลมหายใจ และเติบโตไปพร้อมกับเราในทุกๆวันต่างหาก ฉันจำได้ว่า ครั้งหนึ่ง ตัวเองก็เคยวิ่งตามหาความรักที่สมบูรณ์แบบ ความรักที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่เคยทำให้เสียใจ ฉันเฝ้ามองหาคนที่เข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิต หวังว่าเขาจะนำพาฉันไปสู่โลกที่สวยงามไร้ที่ติ และเมื่อความรักนั้นไม่ได้เป็นตามที่วาดฝันไว้ ความผิดหวังก็ถาโถมเข้าใส่จนมืดมิดไปหมด มันไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่มันคือความสับสนว่าทำไมสิ่งที่ควรจะงดงาม กลับทำให้เราเจ็บได้ถึงเพียงนี้ ช่วงเวลานั้น ฉันคิดว่าตัวเองคงไม่มีทางเข้าใจความรักได้อีกแล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อได้หยุดพักและมองย้อนกลับไป ฉันก็เริ่มเห็นบางสิ่ง เห็นว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนอันล้ำค่า ที่สอนให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักความต้องการที่แท้จริงของหัวใจ และที่สำคัญที่สุด มันสอนให้เราเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่การเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป แต่คือการที่เราได้เป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ และกล้าที่จะแบ่งปันตัวตนนั้นกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเช่นกัน ความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่หอมหวาน แต่คือการเดินทางที่เราต้องพบเจอทั้งแสงแดดที่อบอุ่น และพายุฝนที่โหมกระหน่ำ มันคือการที่เราได้เรียนรู้ที่จะกางร่มให้กันและกัน แม้บางครั้งเราเองก็เปียกปอนไม่แพ้กัน บ่อยครั้งที่เราเฝ้ามองหาความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่มีคนมาคุกเข่าขอแต่งงานในที่สาธารณะ หรือมีดอกไม้ช่อโตมาให้ในทุกเทศกาล ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็สวยงามและน่าประทับใจ แต่สำหรับฉันแล้ว ความรักที่ซับซ้อนและงดงามของชีวิตจริง กลับซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่มักถูกมองข้ามไป ความรักที่ยืนยาว คือการได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความบกพร่องของกันและกัน ความไม่สมบูรณ์แบบที่ทำให้เราเป็นเรา การที่เขายังคงเลือกที่จะอยู่ข้างเรา แม้ในวันที่เราไม่น่ารักที่สุด หรือในวันที่เราแสดงด้านที่อ่อนแอที่สุดออกมา ความรักที่แท้จริง คือความเข้าใจว่าความสัมพันธ์มันไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นวงกลมที่มีทั้งขึ้นและลง มีทั้งการให้และการรับ มีทั้งวันที่เข้าใจกัน และวันที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมหาศาล เพื่อที่จะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นไปให้ได้ ความแข็งแกร่งของความรักไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่เคยมีปัญหาเลย แต่อยู่ที่ว่าเมื่อมีปัญหาแล้ว เราเลือกที่จะเผชิญหน้าและซ่อมแซมความสัมพันธ์นั้นด้วยกันได้อย่างไรต่างหากต่างหาก ฉันมีโอกาสได้รู้จักกับคุณยายสุดใจและคุณตาสมชาย ท่านทั้งสองใช้ชีวิตคู่กันมากกว่า 40 ปีแล้ว และไม่ใช่ชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย คุณยายเคยเล่าให้ฟังว่าช่วงต้นๆของชีวิตคู่มีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันบ่อยครั้ง ทั้งเรื่องเงิน เรื่องลูก เรื่องเล็กๆน้อยๆในบ้าน คุณตาก็เป็นคนใจร้อน ไม่ค่อยพูด ส่วนคุณยายก็ขี้น้อยใจ บ่อยครั้งที่คุณยายต้องนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้องครัว น้อยใจที่คุณตาไม่เคยเข้าใจ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะทะเลาะกันเสียงดัง แม้จะงอนกันเป็นวันๆ คุณยายก็เล่าว่า คุณตาจะเดินมาวางแก้วน้ำไว้ข้างๆ ที่คุณยายกำลังนั่งร้องไห้อยู่เงียบๆ หรือบางทีก็เดินออกไปซื้อกับข้าวที่คุณยายชอบกลับมาโดยไม่พูดอะไรเลย ส่วนคุณยายเองก็เช่นกัน แม้จะโกรธคุณตาแค่ไหน แต่ก็ยังคงจัดยาให้คุณตาตามเวลาทุกวัน ทำอาหารที่ท่านชอบ คุณยายบอกว่าความรักของท่านทั้งสอง มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา จากความรักแบบหนุ่มสาวที่หวือหวา ก็กลายเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้ง ความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย พวกเขาเรียนรู้ที่จะมองเห็นความห่วงใยที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความแข็งกระด้าง หรือความน้อยใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบงัน ความสัมพันธ์ของท่านทั้งสอง คือการยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่พวกเขายังคงเลือกที่จะอยู่เคียงข้างกัน แก้ไขสิ่งที่พังไป และสร้างสิ่งที่สวยงามขึ้นมาจากเศษเล็กๆ น้อยๆของชีวิตประจำวัน จากประสบการณ์ที่ผ่านมา และสิ่งที่ได้เรียนรู้จากความรักหลายรูปแบบ ฉันอยากจะแบ่งปันแนวทางเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณอาจจะลองนำไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของคุณดูนะคะ สิ่งแรกคือ การฟังให้มากกว่าแค่ได้ยิน ลองฟังด้วยหัวใจ ด้วยความเข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายรู้สึก ไม่ใช่แค่รอจังหวะที่จะตอบโต้หรือแก้ต่าง เพราะบางครั้งสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด อาจจะไม่ใช่ทางแก้ปัญหา แต่การถูกรับฟังและทำความเข้าใจต่างหาก สิ่งที่สองคือ กล้าที่จะเปราะบาง อย่ากลัวที่จะแสดงความอ่อนแอ ความกลัว หรือความไม่มั่นใจในตัวคุณให้คนที่คุณรักเห็น เพราะการเปิดเผยความเปราะบางนี้แหละ จะสร้างพื้นที่ให้ความสัมพันธ์ได้เติบโตในแบบที่ลึกซึ้งและจริงใจที่สุด สิ่งที่ 3 คือ สร้างพิธีกรรมเล็กๆ น้อยๆ ร่วมกัน อาจจะเป็นการจิบกาแฟด้วยกันยามเช้า ดูหนังด้วยกันสัปดาห์ละครั้ง หรือเดินเล่นตอนเย็น สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้จะกลายเป็นจุดเชื่อมโยงที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าเรามีกันและกันในทุกๆ วัน สิ่งที่ 4 คือ ฝึกการซ่อมแซมความสัมพันธ์อย่างละมุน เมื่อเกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจ อย่าปล่อยให้มันค้างคา ลองใช้เวลาพูดคุยกันอย่างเปิดอก อาจจะเริ่มต้นด้วยคำว่า ฉันรู้สึก แทนที่จะเป็นเธอทำ และสุดท้ายจงจำไว้ว่า ความรักคือการเลือก มันคือการที่เราเลือกที่จะรัก เลือกที่จะอยู่ข้างกัน เลือกที่จะให้อภัย และเลือกที่จะเติบโตไปพร้อมกับอีกฝ่ายในทุกๆวัน แม้ในวันที่มันไม่ง่ายเลยค่ะ ท้ายที่สุดแล้ว ความรักไม่ใช่บทสรุปที่ตายตัว แต่มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด การเรียนรู้ที่จะรักไม่ใช่การค้นหาคนที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นการค้นพบความสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบของอีกฝ่ายและของตัวเราเอง ความเจ็บปวดที่เราเคยพบเจอ ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอลง แต่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เราเข้าใจความหมายของความรักที่แท้จริงได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม และฉันอยากให้คุณเชื่อมั่นในหัวใจของคุณ เชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณเอง ที่จะรักและถูกรักในแบบที่สวยงามที่สุด ไม่ว่าความรักของคุณในตอนนี้จะเป็นอย่างไร หรือคุณกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายแบบไหน ขอให้คุณจงโอบกอดมันไว้ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเมตตา และด้วยความหวัง เพราะแท้จริงแล้ว ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะซ่อนอยู่ในชีวิตธรรมดาเราๆที่เราใช้ร่วมกันนี่แหละค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณเสมอในการเดินทางของหัวใจค่ะ
อยากได้พลังบวกต่อเนื่อง แค่กดติดตามช่องมะลิยาใจ แล้วไปต่อให้สุดใจกันต่อได้เลยค่ะ